สวัสดีนะครับ ผมก็มาทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับวันฝึกงานนะครับ มันก็ใกล้ถึงวันครบรอบการฝึกงานของผมแล้วนะครับ มันก็จะเป็นผมจอดรถไว้ตรงนั้นนะครับ แล้วก็มาฝึกงานที่ตรงนี้นะครับ มันเป็นโกดัง มันอยู่ในป่านะครับ เราก็จะเก็บของ นี่ก็จะเป็นโกดังของผมนะครับ นี่เฮ้ยไม่ใช่ของพี่เขานะครับ แล้วก็จะมาฝึกงานที่นี่นะครับ ก็จะเปิดตัวนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ทำตู้ลำโพงจากเมื่อวานนะครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งแล้วก็จะฝึกอีกวันหนึ่งแล้วก็เข้าค่ายแล้วก็ฝึกจบนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปดูนะครับว่า ฝึกงานของปวสเอ้ยพูดผิดปวช.3 เป็นยังไงนะครับ ก็จะมาเล่าประวัติให้ฟังนะครับ ว่าได้ทำอะไรมั่งนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ผมก็ได้ทำตู้ที่เขาพาทำตู้นะครับ ก็ตัดตู้แล้วก็ เอาสีมาโป๊ะนะครับ มันเป็นสีขาวครับ แล้ว ก็ทานะครับ แล้วก็พ่นสีตู้นะครับทำตู้ลำโพงนะครับ ผมทำอยู่นะครับ มันก็จะมีแบบ มี ทำตู้ลำโพงนะครับ ติดแอร์บ้านนะครับทำแอร์รถยนต์ทำตู้ลำโพงรถยนต์นะครับ ล้างรถล้างแอร์อะไรประมาณนี้ครับเอ้ยล้างรถไม่เกี่ยวครับ มีแต่ล้างแอร์นะครับ แล้วก็ ทำตู้ลำโพงรถยนต์ประมาณนี้นะครับ ที่พี่เขารับมา ฝึกวันนี้ก็ใกล้จะครบรอบวันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็อีกประมาณ 2-3 วันนะครับ ผมก็จะฝึกเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาเล่าเกี่ยวกับว่า ฝึกที่นี่เป็นยังไงมั่งนะครับ ผมก็ ตื่นมานะครับ มันก็จะมี จดบันทึกนะครับ ผมก็เซ็นชื่อนะครับ แล้วก็ เขียนบันทึกเสร็จนะครับ ก็ตื่นมาอาบน้ำ ผมมาที่นี่ก็ประมาณ20 โลนะครับ20 กิโล แล้วก็ขี่รถมา ผมออกบ้านประมาณ 7:20 นะครับ เข้างานให้มาถึงที่นี่นะครับ 8 โมงตรงนะครับ ผมก็ออกมานะครับ ถึงที่นี่ประมาณ 7:58 นาทีนะครับผม ไม่งั้นก็ตรงเลยนะครับ แล้วแต่ผมจะขับไวขับช้านะครับ แต่ส่วนมากผมก็ขับไวนะครับ แล้วก็ทำงานที่นี่นะครับ ก็จะมีติดแอร์ล้างแอร์ก็ย้ายแอร์อะไรประมาณนี้ครับทำตู้ลำโพง ออกแบบตู้ลำโพงรถยนต์ครับ แล้วก็ ซ่อมเครื่องเสียง ซ่อมพวกวงจรนะครับ ผมก็เข้างานถึง 8 โมงก็เลิก 5 โมงเย็นนะครับ คือ 17 นาฬิกาตรงนะครับ พี่เขาก็จะปล่อยตรงเลยนะครับ บางทีก็ปล่อยก่อนอยู่นะครับ แล้วก็ เขาให้ทำผมเคยทำก็จะมีติดตั้ง แอร์นะครับ ย้ายแอร์แล้วก็ ทำเกี่ยวกับที่พูดมาเลยครับ ซ่อมวงจรขยายทำลำโพง แล้วก็เก็บโกดังให้เขา ทำให้มันเรียบร้อย แล้วก็เป็นระเบียบนะครับ เขาก็จะสอนเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็ทาสีร้านใหม่ เช็ดกระจก แล้วก็เก็บของนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกนี้
ผู้จัดการนะแบบสั่งมาจากเราเลย
การฝึกงานก็ผมว่าก็เหมือนกับการทำงานนะครับ แล้วก็ได้ความรู้ดีก็เป็นประสบการณ์นะครับผม ถึงเราจะไม่ได้ตังค์นะครับผม แต่เราก็ได้เป็น พื้นฐานของชีวิตนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ได้มาเรียนรู้ข้างหน้าจริงนะครับ ว่าตัวนี้แก้ไขยังไง แล้วก็ทำยังไงนะครับ เวลาเราทำไม่ได้จริง เราก็จะได้เห็นจริงนะครับ แล้วก็ สามารถเห็นแบบ งานจริงแล้วก็ทำไม่ได้ แล้วก็จะได้แก้ไขจริงนะครับ เราก็จะได้เรียนรู้ สิ่งที่เราทำไม่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เกี่ยวกับการฝึกงานที่นี่นะครับ ส่วนมากเขาก็จะไม่ได้ให้เงินนะครับ แต่ว่าถ้าออกไปข้างนอกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บึงกาฬนะครับ สมมติเพื่อนผมมันไปฝึกงานที่ ต่างจังหวัดนะครับ ไปฝึกงานที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะได้เงินนะครับ ประมาณ 300 350 ก็แล้วแต่ที่นะครับ แต่ว่าส่วนมากที่ตรงนี้นะครับ เขาก็จะไม่ให้เงินนะครับ แต่ว่าพี่ที่ร้านผมนะครับ เขาก็ให้ 90 บาทอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับ ผมก็อยู่ระดับปวชนะครับผม ปวช.3 ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าการฝึกงานเพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ